ครับเราก็จะ
ไฟแล้วพี่จะรู้สึกยังไง
เราก็จะเล่นนะครับ ครับ ด่านไหนครับด่านด่านด่านโคตรยากเลยผมเล่นนานแล้ว ถ้าชนะนะครับ
ดีกว่า
ครับเล่นนะครับศึกไมเดอร์วิสากับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ แดกแดก นี่ แดกเหรอแดกเหรอ แดกเหรอแดกเหรอ อืม หัวฟาดหางจระเข้เขาไปตาย นี่
อาบน้ำอีกไหม
ครับ
ไม่อาบนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาบเลย
ว้า ยาก เราจะชนะให้ได้ไม่ เป็นลองสัญญาว่าเราจะผมจะชนะครับ อือหือ โอ้โห อยากโดนแดกใช่ไหม อยากโดนแดกใช่ไหม ไม่อยากโดนแดกก็เตรียมตัวโดนแดกได้แล้ว
มันจะเหยียบไอ้นี้มันจะเหยียบนี้ได้
อ่ะทำไปตาย
เหยียบนี้
มันเท่มากครับทำให้ผมเกือบแดกครับ แดกก็แปลว่า smaller ครับ smaller ก็แปลว่าตายครับ เวลาถูกแกแล้วนะ นี่ปิดแล้วก็ใส่แว่น เอาดิฉันต้องชนะให้ได้
คุณ ยะค่ะ
อาบเลยอาบเลยแม่จัดการช่วยจาน
เย้ชนะแล้วครับ
จานเลย ดูแลตัวเองลูก
ค่ะ
ดูแล้วล่ะ แม่เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
แม่เคลียร์ตรงนี้แล้วแม่จะขึ้นไปเก็บผ้า
นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ก็ แค่นี้ครับ
อาบเลยพ่อแม่ก็เอามาให้แล้วไงลูก
สวัสดีครับ